นี่นะคะ วันนี้เราทำขนมไปส่งนะคะที่หมู่บ้านให้ดูตามนี้นะคะ ขนมเปี๊ยะนี่นะคะขนมเปี๊ยะ
เสร็จแล้ว
น่ากินมากฮะ
เสร็จแล้ว อะไร
อัดวิดีโอครับขนมเปี๊ยะสวยๆเห็นไหมชั้นสวยมากเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งนะคะ อันนี้ไส้ ใบเตยนะคะไส้ใบเตย อย่างนี้นะคะ ก็แพ็คทีละลูก อุ้ย เราก็จะได้แบบนี้กัน นั่งทำไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ได้40ลูก นี้อันนี้เอาไว้กินเอง แล้วก็ติดสติกเกอร์
คืออะไร ฮะ
ติดข้างหลังนี่อีกทีนะคะ
อ๋อ ไลฟ์อยู่เหรอ ไลฟ์ อืม
เงี้ยวไม่ต้องมาร้องเลย ติดสติกเกอร์ข้างหลังเขาจะได้รู้ว่า ติดต่อเบอร์อะไรทานอะไรนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะซื้อไปทำบุญนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหน หวังจะ สอนทำนะคะ สำหรับ คนที่ ตกงานไม่มีอาชีพหวังก็จะสอนทำขนมเปี๊ยะนะคะ อาจจะมีค่าครูนิดหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้หม่องไปเรียนมาแล้วก็เอามาปรับสูตรให้นุ่มขึ้นอันนี้นุ่มมากนะคะ นุ่มกว่าทุกๆครั้งนะคะก็อาจจะมีค่าเรียนนิดนึงเพราะว่า ไปเรียนมา เรียนหลายครั้งหลายสูตรเลยนะคะ ก็ไปเรียนมา แล้วก็มาลองผิดลองถูก ลองทำเองปรับไปเรื่อยๆนะคะจนเป็นสูตรของเรานะคะเพราะนั้นอันนี้เป็นสูตรของเราจริงๆนะคะอร่อยแน่นอนนุ่มมากเดี๋ยวจะทดสอบ ในกระปุกนี้ให้ดูนะคะว่านุ่มจริงๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องรีบแพ็คแล้วเขา ลูกค้ารออยู่นะคะ ใครอยากได้สูตรนะคะก็ ทัก inbox ทักไลน์ทักเบอร์โทรเข้ามานะคะ เดี๋ยวหม่องจะทำสูตรออนไลน์ให้นะคะ ที่เป็นสูตรของหม่องเอง ไม่ได้เป็นสูตรที่ไปเรียนมานะคะ อันนี้เราก็ปรับแต่งให้เป็นของเรานะคะ อยากจะได้ราคากันประมาณเท่าไหร่ก็ลองกิ้งก้างติดต่อกันเข้ามานะคะหม่องอาจจะเก็บสัก 99 บาท ค่าครูนะคะ ค่าวิชานิดหน่อย แล้วคุณก็ไปมีอาชีพเอง ถ้าแค่ 99 บาทก็ น่าสนนะนะคะ จะได้เอาไปลองทำ แล้วก็ถ้าทำไม่ได้ยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ดังนั้นก็ ติดตามในเพจ ขนมเปี๊ยะกุหลาบ by คุณหม่องนะคะ นี่ค่ะ ขนมเปี๊ยะกุหลาบ by คุณหม่อง